กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Brand New ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะพาหนุ่มๆไปคลายร้อนกันด้วยการมีนัดกับสาวสวยน้องออมสุชานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังเลยจากซีรีส์ฉบับรีเมคของเกาหลีกับ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านที่เล่นคู่กับน้องไมค์ด้วยนะคะ ที่ตอนนี้เขาบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ดังเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น แต่ดังไปทั่วเอเชียด้วยค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ สาวออมสุชาก็มาจับไมค์ร้องเพลงไปที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะ Brand New ของเราก็เลยมีบทสัมภาษณ์ของสาวสวยคนนี้มาฝากกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสุชาค่ะ ค่ะสำหรับ feedback Full House ก็ถือว่าดีแบบดีมากๆ เหมือนถูกหวย <laughs> เพราะว่าแบบเราเราก็ทำงานในวงการมาเยอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เราก็คาดเดาไม่ได้แต่รู้แค่ว่าเราก็ตั้งใจทำในในทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอกระแส feedback มันออกมาเงี้ยมันมันมันหายเหนื่อยมาก มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบอุ๊ยตั้งใจทำกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศก็ก็ชอบค่ะ เยอะส่วนใหญ่ก็มีหลายฉากนะคะ ถ้าเกิดเป็นตอนแรกๆเลยอ่ะก็อาจจะโดนคนด่าเยอะว่าแบบเล่นล้นเล่นแบบไม่น่ารักเลยทำไมแบบ จริงๆนางเอกมันต้องน่ารักไม่ใช่หรอ แต่เราเล่นออกมาแบบน่าเกลียดอะเราเล่นแบบดูแบบ ดูเลือนดูน่าเกลียดดูอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังๆก็มีมีเขาก็เริ่มชอบกัน ก็มีอย่างฉากที่แบบกินไอศครีมที่ที่เกาหลีอะไรเงี้ยจะชมในแง่แบบมีความครีเอทีฟนะ คนเขียนบทแบบดูดูละมุนละไมไม่น่าเกลียดแล้วก็ดูโรแมนติกด้วยอะค่ะ เป็นครั้งที่สองค่ะ ตอนแรกไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นกับไมค์ก่อน แล้วก็ต่างรู้แล้วว่าตัวเองได้เล่น แต่ไม่รู้ว่าอีกคนที่เล่นด้วยน่ะคือใคร แต่ตอนอยู่เกาะก็แอบแยบๆถาม รู้โปรเจกต์นี้เปล่าอะไรเงี้ยได้ได้เล่นหรือเปล่า มันก็แบบไม่รู้ไม่รู้เรื่อง แต่จริงๆเขารู้แล้วว่าเขาได้เล่น แต่เขาไม่บอกเราก็คือก็มาเซอร์ไพรส์กันวันวันแรกที่แบบอ่านบทอะค่ะ ก็เขาทีมงานก็ไม่บอกว่าใครเล่น หนูก็แบบใครอะใครพี่โดมเหรอคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลย <laughs> แล้วก็แบบว่าพอมาเจอจริงๆอ้าวไอ้ไม้ <laughs> อ้าวไม่หรอ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไงคะก็ดีค่ะที่เป็นไม้เพราะว่าคือเหมือนเป็นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วก็ทำงานมันก็จะง่ายขึ้นด้วยอะค่ะ คือก็จริงๆแล้วมันมันเหมือนเป็นแบบโบนัสมากกว่าจากการที่เราทำแล้วคือเราตั้งความหวังไว้แค่คนไทยแบบเปิดใจดูซีรีส์เรื่องเราเราก็ดีใจแล้วเอาจริงๆคือหลายๆคนคิดแล้วก็คนไทยเอามาทำจะเป็นยังไงเนาะเขาก็เหมือนไม่เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะยังไม่ไม่ดูกัน คือต้องต้องยอมรับว่าเริ่มเริ่มคนดูเยอะก่อนจากต่างประเทศ ต่างชาติดูเยอะจนแบบจนคนไทยเป็นยังไงทำไมคนต่างชาติชอบก็เลยดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคุณไม่ให้ฉันไปนะ
ฉันจะตะโกน
พูดมาก่อนสิ รับปาก
กระจกพวกเนี้ยเห็นไหม เอาให้มันใสกิ๊กเลยนะเอาให้
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเลยนิกกี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีวิธีคลายร้อนเป็นของตัวเองนะคะสำหรับวิธีของนิกกี้นะคะง่ายที่สุดเลยค่ะคือการอาบน้ำค่ะร้อนเมื่อไหร่นะคะเข้าไปอาบน้ำทันทีกลับมาก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าไม่ใช่แค่นิกกี้คนเดียวนะคะที่วันนี้มีทิปส์มาแนะนำกันด้วยเพราะว่าสาวออมสุชาก็มีเคล็ดลับการคลายร้อนมาฝากกันค่ะ
หนูมีค่ะวิธีการคลายร้อนรวดเร็วฉับพลันมากเข้าห้องเปิดแอร์ <laughs> เปิดแอร์เย็นๆกินไอติมอะไรเงี้ยทันใจมากเอ่อสงกรานต์นะคะ อาจจะไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยากพักผ่อนอยากไปต่างจังหวัดบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เอ่อเราอยู่ช่อง You to Play เนาะเราขอฝากผลงานเพลงแล้วกันค่ะ ก็มีมีเพลงกับค่าย Ignite Record ค่ะ ก็ตอนนี้มีสองเพลงมีเพลงจากใจแล้วก็เพลงภูเขาไฟนะคะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะ เป็นงานอีกอย่างหนึ่งที่อยากลองทำดูว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็เราคิดว่า เอ้ย เราก็ตั้งใจอะไรเงี้ย ก็อยากฝากไว้ด้วยค่ะ
อยากให้เสียงเพลงบทเพลงที่ได้ยินนี้ส่งไปถึงเธอและทำให้เธอฝันดีอยากให้เสียงเพลงบทเพลงที่ได้ยินนี้เข้าไป
ต้องขอขอบคุณสาวออมสุชานะคะชอบวิธีไหนก็นำไปใช้กันได้เลยค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Brand New ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบค่ะอย่าลืมนะคะกลับมาพบกับนิกกี้และ Brand New ได้ใหม่ทุกวันจันทร์เลยนะคะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งกับรายการที่จะนำทุกคนไปพบกับทุกสิ่งที่ใหม่เท่เก๋เทรนด์ทันสมัยและอยู่ในกระแสค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Just Bow ด้วยและสำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการท่องเที่ยวหรือว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวนะคะที่สำคัญเล่นน้ำกันอย่างสุภาพด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดไปเที่ยวไปปาร์ตี้ดื่มเมาก็ไม่ขับด้วยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีความสุขค่ะนิกกี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ